ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ลิเวอร์พูลสอง แอสตันวิลล่าศูนย์ ฟอร์มดีหลายคนตัดเกรดแข้งหงแดงเกมสอยสิงห์ผงาด หงแดงลิเวอร์พูลพุ่งขึ้นอันดับสามในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกหลังพากันคืนฟอร์มเก่งเปิดรังแอนฟิลด์พิชิตแอสตันวิลล่าสองต่อศูนย์เมื่อคืนวันเสาร์ที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาทำเอาสาวกเดอะคอปกลับมายิ้มได้อีกครั้งและนี่คือผลสอบของลูกทีมอาร์เนอร์ สล็อตแต่ละคนในแมตช์นี้ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงจอร์จี้มามาดัชวิลลี่เจ็ดคะแนนถือว่าทำได้ดีมีเซฟสวยๆให้เห็นเก็บคลีนชีทแรกในการเล่นให้ลิเวอร์พูลได้สำเร็จคอนเนอร์แบรดลีย์เจ็ดคะแนนรุกอาจไม่เด่นแต่มีดีที่เกมรับมีความเร็วช่วยแก้ไขสถานการณ์ที่ยากลำบากได้อิบราฮิมาโกนาเต้ หกจุดห้า คะแนนมีจังหวะผิดพลาดให้เห็นในช่วงครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังเล่นได้มั่นคงดีเฟอร์กิลฟานไดกัปตันทีม เจ็ดจุดห้า คะแนนมีบล็อกสำคัญช่วยทีมไม่เสียประตูจากจังหวะของอีวานเกตซองและยังคอยดันแนวรับขึ้นสูงมีส่วนช่วยให้ลิเวอร์พูลคุมพื้นที่ได้ดีและยังเป็นจุดเริ่มต้นในจังหวะที่ทีมได้ประตู สองต่อศูนย์ ด้วยแอนดรูโรเบิร์ตสัน เจ็ด คะแนนเล่นได้ตามมาตรฐานทางฝั่งซ้ายขยันเติมเกมรุกเมื่อมีโอกาสและยังรับหน้าที่เปิดลูกตั้งเตะได้ดีดูเหมือนจะกลับมาเป็นตัวเลือกแรกของทีมอีกครั้งไรอันกราเฟนแบก แปด คะแนนกลับมาเป็นเครื่องจักรในแดนกลางที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งโดดเด่นทั้งเรื่องตัดบอลและการแท็กเกิลและยังเป็นคนทำประตู สองต่อศูนย์ ช่วยให้ทีมเล่นง่ายขึ้นอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ เจ็ดจุดห้า คะแนนกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีอีกครั้งเล่นได้คล่องตัวมีความเก๋าเกมและเป็นคนผ่านบอลให้กราเฟนแบกกดประตู สองต่อศูนย์ โมฮาเหม็ด ซาลาห์ เจ็ดจุดห้า คะแนนวางเท้าขวายิงได้เยี่ยมสำหรับประตู หนึ่งต่อศูนย์ ถึงแม้ยังเล่นไม่ได้ตามมาตรฐานแต่ก็เล่นได้มีชีวิตชีวามากขึ้นเมื่อเทียบกับเกมก่อนๆโดมินิก โซโบสไล แปด คะแนนยังคงทำผลงานได้น่าประทับใจพลังงานเหลือๆวิ่งไม่มีหมดคุมการเพรสซิ่งได้ยอดเยี่ยมและมีส่วนร่วมกับเกมรุกแทบทุกจังหวะแถมมีจังหวะเกือบทำประตูได้ด้วยโกดี้กัคโป เจ็ด คะแนนโจมตีฝั่งซ้ายได้อันตรายไปกับบอลได้ดีแต่ก็ยังมีบางจังหวะที่ฝืนเล่นเองอูโกเอกิจิเก้ ห้าจุดห้า คะแนนน่าเสียดายที่ลูกโขกสุดสวยช่วงท้ายครึ่งแรกโดนยึดคืนเพราะล้ำหน้าทำให้มีเกมที่ไม่ค่อยจะดีนักเพราะนอกนั้นไม่มีโอกาสยิงแม้แต่หนเดียวเล่นไม่ค่อยเข้าขากับเพื่อนก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกกลางครึ่งหลังตัวสำรองที่ได้ลงเล่นฟลอเรียน เวียร์ตซ์แทนเอกิติเก้นาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด หก คะแนนแสดงให้เห็นถึงความขยันและมุ่งมั่นแต่ก็ทำอะไรไม่ได้มาก เฟอร์กิลฟานไดจ์กัปตันทีมลิเวอร์พูลเร้าให้ทีมเดินหน้าเต็มสูบต่อไปหลังเพิ่งปลดล็อกเอาชนะแอสตันวิลล่า สองต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์หงแดงพ่าย หกจากเจ็ด เกมก่อนหน้านี้และตกอยู่ภายใต้ความกดดันกระทั่งกลับมาร่วมแรงร่วมใจเอาชนะสิงห์พยองสำเร็จ กระนั้นกัปตันชาวดัตช์กระตุ้นให้ทีมเล่นด้วยความเข้มข้นเช่นนี้ต่อไปและไม่ปล่อยคันเร่งผมคิดว่าเราครองบอลได้ดีเราหานักเตะที่ว่างเจอและเห็นว่าพวกเขาจะกดดันด้วยกองหน้าสองคนดังนั้นเราจึงรู้ว่าหมายเลขหกจะว่างถ้าเราจ่ายบอลเร็วพอ มีการวิ่งตัดหลังที่ดีและการป้องกันเป็นทีมก็ทำได้ดี ผมบอกคุณได้เลยว่า แม้ในช่วงเวลาที่ดีคุณก็ต้องเดินหน้าต่อไป อย่าผ่อนคันเร่งเด็ดขาด ในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมามีเสียงรบกวนมากมายที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เราต้องรับมือกับเรื่องนี้ในฐานะทีม มันอาจกระทบถึงผู้เล่นบางคนได้ แต่นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องร่วมมือกัน โมฮาเหม็ด ซาลาห์ทำสถิติสำคัญด้วยการยิงครบ สองร้อยห้าสิบ ประตูให้กับสโมสรลิเวอร์พูล กองหน้าหมายเลข สิบเอ็ด ทำสถิติยอดเยี่ยมนี้จากการทำประตูในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะแอสตันวิลล่าที่แอนฟิลด์เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ซาลาห์เป็นเพียงผู้เล่นคนที่สามในประวัติศาสตร์ของสโมสรที่ทำได้เท่านี้ ต่อจากโรเจอร์ฮันและเอียนรัช นับตั้งแต่ย้ายมาจาก อาร์ เอส โรม่าในปี สองพันสิบเจ็ด ซาลาห์ทำไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ประตูในพรีเมียร์ลีกนอกจากนี้กองหน้าชาวอียิปต์ยังยิงได้ สี่สิบหก ประตูในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและอีก ห้า ประตูในยูฟ่ายูโรปาลีก นอกเหนือจากนั้นเขายังทำประตูได้ หก ประตูใน เอฟ เอ คัพ สี่ ประตูในลีกคัพ และอีก หนึ่ง ประตูใน เอฟ เอ คอมมิวนิตี้ชิลด์ ปฏิกิริยางานแถลงข่าวของอาร์เนอร์ สล็อต เกมชนะแอสตันวิลล่า โมซาลาห์และแรงหนุนพิเศษจากแอนฟิลด์ อาร์เนอร์ สล็อตรู้สึกประทับใจกับฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลและการสนับสนุนอันพิเศษจากแฟนๆ ที่แอนฟิลด์หลังจากทีมเอาชนะแอสตันวิลล่า สองต่อศูนย์ ความรู้สึกหลังลิเวอร์พูลกลับมาคว้าชัย ผมมีความสุขกับผลการแข่งขันกับฟอร์มการเล่นและสิ่งที่ผมเห็นในวันนี้ไม่ใช่แค่จากนักเตะเท่านั้น แต่ยังรวมถึงแรงสนับสนุนจากแฟนๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการในวันนี้บางทีเราอาจมีโชคมากกว่าช่วงไม่กี่สัปดาห์ก่อน ซึ่งตอนนั้นผมคิดว่าเราเล่นดีแต่โชคไม่เข้าข้าง วันนี้ความผิดพลาดของผู้รักษาประตูคู่แข่งและการแฉลบทำให้เราได้สองประตู นี่แหละคือรายละเอียดเล็กๆที่ตัดสินเกมได้ จริงๆแล้วในเกมอื่นเราสร้างโอกาสจากการเล่นเปิดได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำ แต่ฟุตบอลตัดสินกันที่ผลลัพธ์ไม่ใช่จำนวนโอกาสที่สร้างได้แรงสนับสนุนจากแฟนแอนฟิลด์มีความหมายแค่ไหน มันมีความหมายมากโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เพราะมันเกิดขึ้นตอนที่เรายังเสมอศูนย์ต่อศูนย์ ไม่ใช่ตอนที่เรานำอยู่หรืออยู่บนจ่าฝูงของตาราง เมื่อสโมสรและทีมอยู่ในช่วงลำบากและแน่นอนว่าผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งของสถานการณ์นั้น การได้รับแรงสนับสนุนจากแฟนๆทั้งต่อตัวนักเตะและต่อตัวผมเอง มันแสดงให้เห็นว่าสโมสรนี้พิเศษแค่ไหน พวกเขาไม่ลืมสิ่งดีๆที่เคยเกิดขึ้นและพร้อมจะช่วยเหลือโดยเฉพาะในเวลาที่ยากลำบาก นั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เราไม่ชนะแถมยังแพ้ติดต่อกัน แฟนๆรู้ว่านักเตะและผมต้องการแรงสนับสนุน และพวกเขาก็ให้สิ่งนั้นกับเราอย่างเต็มที่ เมื่อถูกถามว่าลิเวอร์พูลคุมเกมได้ดีกว่าในช่วงหลังหรือไม่ ก็เหมือนกับเกมที่แฟรงก์เฟิร์ตจุดที่คล้ายกันคือเราขึ้นนำก่อน ในเกมอื่นๆที่ผ่านมาส่วนใหญ่เราโดนนำก่อนตั้งแต่ ห้า นาทีแรกทำให้เกมมันเปลี่ยนไปเลย แต่ในวันนี้ทุกคนคงชอบวิธีที่เราคุมเกมในช่วงท้าย ทั้งจังหวะการต่อบอลและการเล่นผ่านคู่แข่ง ถ้าคุณเล่นแบบเดียวกัน แต่ตอนนั้นคุณตามอยู่ สามต่อหนึ่ง แล้วการครองบอลของคุณไม่ก่อให้เกิดโอกาสหรือประตู แฟนๆก็มักจะรู้สึกหงุดหงิดว่าทำไมถึงไม่สร้างโอกาสได้เลย เพราะฉะนั้นมันเทียบกันไม่ได้หรอก ระหว่างเกมที่คุณนำสองต่อศูนย์กับเกมที่คุณตาม สามต่อหนึ่ง ในแง่ของการคุมเกม สิ่งที่เราอยากเห็นแน่นอนคือสถานการณ์แบบวันนี้ขึ้นนำสองต่อศูนย์และคุมเกมได้มากขึ้น แต่ถ้าเราต้องการประตูเพิ่ม เราก็ต้องเปิดเกมมากขึ้น ซึ่งนั่นก็มักทำให้คู่แข่งมีโอกาสสวนกลับได้ด้วยเช่นกัน เกี่ยวกับฟอร์มของคอนเนอร์แบรดลีย์และความสัมพันธ์ของเขากับซาลาห์ยิ่งนักเตะได้เล่นร่วมกันมากเท่าไหร่ความเข้าใจก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้น คุณไม่สามารถเปรียบเทียบเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนกับคอนเนอร์ได้หรอก แต่คอนเนอร์เล่นได้ยอดเยี่ยมมากในเกมนี้ เช่นเดียวกับอีกหลายคนในทีมผมคิดว่าผลงานโดยรวมของทีมคือสิ่งที่สร้างความแตกต่างในวันนี้ ทุกคนทุ่มเทเต็มที่เพื่อให้ได้ชัยชนะนี้มา พุ่งบล็อกลูกยิงวิ่งไล่กลับมาช่วยเกมรับเมื่อจำเป็น และพร้อมสำหรับการเพรสซิ่งสูงตลอดเวลา มันมีหลายอย่างที่เป็นสัญญาณเชิงบวก รวมถึงฟอร์มส่วนตัวของคอนเนอร์ด้วย ความท้าทายของเขาตอนนี้คือการเตรียมตัวให้พร้อม เพราะเขายังไม่คุ้นเคยกับการลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีในฤดูกาลนี้ และหลังจากได้พักแค่ สอง วัน เกมถัดไปก็จะมาถึงทันที ดังนั้นเราต้องคำนึงถึงเรื่องนั้นด้วย แต่ถ้าคุณถามว่าคืนนี้เขาเล่นดีไหม คำตอบคือใช่ครับ เขาเล่นได้ดีมากจริงๆ เกี่ยวกับการที่โมฮาเหม็ด ซาลาห์ยิงครบ สองร้อยห้าสิบ ประตูให้สโมสร นั่นเป็นสถิติที่ยิ่งใหญ่มาก มันแทบไม่น่าเชื่อเลยนะ ถ้าคุณยิงได้ สองร้อยห้าสิบ ประตูให้กับสโมสรเดียว ต่อให้คุณยิงได้ สองร้อยห้าสิบ ประตูในชีวิตการค้าแข้ง มันก็น่าทึ่งอยู่แล้ว แต่การทำได้กับทีมเดียวแบบนี้ยิ่งพิเศษกว่า เพราะในฟุตบอลยุคนี้มันเกิดขึ้นไม่บ่อยนักนอกจากประตูที่เขายิงได้ในคืนนี้ ผมคิดว่าเขาเล่นได้ดีมากในภาพรวม เพราะเวลาที่เราต้องเล่นบอลยาว เรามักจะโยนไปให้เขา ซึ่งเราสามารถพักบอลไว้ได้ ทำให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นขยับขึ้นมาสนับสนุน และเราสามารถครองบอลต่อได้ สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างคือเขาไม่ได้ทำได้ดีแค่เกมรุก แต่ยังช่วยทีมในเกมรับด้วย หลังจากที่เรานำหนึ่งต่อศูนย์ ผมเห็นเขาลงมาช่วยเฟอร์กิลฟานไดแถวแถวกลางสนามด้วยซ้ำการรวมกันของสิ่งเหล่านี้ทำให้ผมชื่นชอบฟอร์มของเขาในคืนนี้ และแน่นอนมันเป็นเรื่องพิเศษสำหรับเขากับการยิงประตูที่ สองร้อยห้าสิบ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องเหนือความคาดหมายเท่าไหร่ เพราะเราทุกคนรู้ดีว่าซาลาห์เป็นคนที่ยิงประตูได้เสมออยู่แล้ว เมื่อถูกถามว่ารู้สึกกดดันบ้างไหมในช่วงที่ผ่านมา ผมคิดว่าถ้าคุณทำงานอยู่กับลิเวอร์พูลคุณก็ต้องรู้สึกถึงแรงกดดันอยู่เสมออยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะนำเป็นจ่าฝูงโดยเหลืออีก สิบห้า นัด หรืออยู่ในช่วงฟอร์มที่ไม่ดีแบบเราก่อนหน้านี้ คุณก็ยังคงรู้สึกกดดันเหมือนกัน แต่ตลอดเวลาที่ผมอยู่ที่นี่ผมรู้สึกได้ถึงแรงสนับสนุนจากแฟนๆเสมอ แม้ในช่วงที่ผลการแข่งขันไม่เป็นใจ ผมก็ไม่เคยรู้สึกเลยว่าพวกเขาสนับสนุนเราน้อยลง ผมคิดว่าคืนนี้พวกเขาอยู่เคียงข้างผม แต่ไม่ใช่แค่กับผมเท่านั้น พวกเขาอยู่กับทีมทั้งทีมด้วย พวกเขาให้กำลังใจอย่างมาก ซึ่งมันสามารถส่งผลอย่างมหาศาลได้จริงๆ เรารู้ดีว่าที่ผ่านมาเรามีผลงานนอกบ้านที่ไม่ดีนัก ผมตระหนักในจุดนั้นเต็มที่ แต่เกมเยือนมันไม่สามารถเทียบได้กับบรรยากาศในบ้าน ภายใต้แสงไฟที่แอนฟิลด์เลยสักนิด ถ้าให้ผมเลือกผมคงเลือกเล่นในแอนฟิลด์แบบคืนนี้ สิบ จาก สิบ ครั้งแน่นอน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ